พระพุทธธัมจักโกวาท พระประธานในโบสถ์วัดเนรัญชราวาส งดงามมากองค์สีขาว หลังท่านไปประมาณสักสิบกว่าเมตร ก็จะเป็นแม่น้ำเนรัญชรา นะที่เห็นนี่คือพระรดน้ำต้นไม้เดินเดินจะไปเดินไปดูแม่น้ำเนรัญชราเป็นยังไง นี่ นี่คือกำแพงวัด นี่คือกำแพงวัดเนรัญชรารอบนอก เดี๋ยวเลยกำแพงวัดไปเนี่ยก็จะเป็น เอ่อเลยกำแพงวัดไปก็จะเป็นแม่น้ำเนรัญชราที่พระพุทธเจ้าลอยถาด นี่ ถนนนี่คือกำแพงวัด เดินออกไปนี่ถึงจุดสำคัญแล้ว นี่คือแม่น้ำเนรัญชราสภาพในปัจจุบันที่เห็น กว้างมากกว้างกว่าแม่น้ำเจ้าพระยาอีกกว้างพอๆกับแม่น้ำโขง ความกว้างแต่ขอโทษทีไม่มีน้ำมีแต่ทราย มีน้ำนิดหน่อย มีน้ำนิดหน่อยตรงนั้นเป็นเมืองอะไรไม่รู้ทางนู้นเมือง ด้านหลังของวัดนี้ก็จะเป็นเอ่อ โอ้รถบัสจอดเยอะเลย ด้านหลังของวัดนี้ก็จะเป็น ไปสักระยะหนึ่งก็จะเป็นดงคัสริ นี่นี่ มองไปทางนู้นย้อนแสงหน่อยก็จะเป็นพุทธคยามองเห็นเห็นยอดพุทธคยา ระยะทางตรงๆจากนี้ไปประมาณสองกิโลประมาณโดยประมาณสองกิโลเมตรแต่เดินอ้อมอาจจะสองกว่าๆแม่น้ำเนรัญชราตรงนี้กว้างมากแต่มันตื้นไปแล้วเรียบร้อยถ้าลึกโอ้โหน่าดูเลย นี่คือแม่น้ำเนรัญชราสภาพเห็นในปัจจุบัน ตื้นเขินแล้ว นี่